คุณอ๊อฟคุณการของคุณมา
ครับ
ครับ
ในเรื่องอะไรยังไงจ๊ะ
โอเค เรื่องของเราปีนี้ชื่อว่า Burnout Syndrome ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่แล้วครับ
เหมือนผมเป็นพนักงาน IT ทำงานเกี่ยวกับ IT ครับ แล้วกันก็เป็นนักวาดรูปอิสระ หรือว่าเป็นartist นะครับ แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยทำงานแล้วมัน Burnout ใช่ไหม
อืม
อ่ะเราต่อ
เรา burnout เราก็เลยต้องไปบาร์ burnout ใช่ไหมครับก็เป็นบาร์ไว้ให้คนเนี่ยมาอะไรมีเรื่องที่ทุกข์ในใจเราก็จะแบบว่าสลับคนแบบได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยมาแชร์กันอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วหลังจากนั้นก็มาเจอผม
จ้ะ
พอมาเจอผมเสร็จปุ๊บผมก็เอ้ยนี่มันใช้ได้หน่วยก้านมันดี น่าจะเข้ากับงานเราได้ดีก็เลยจ้างเขามาเป็นแบบเหมือนแบบ คอยแบบเป็นนอมินีเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราทำธุรกิจแบบเนี้ยมันไม่สามารถเปิดตัวได้ แล้วเราไม่ชอบทำธุรกิจกับคนไม่ชอบเจอคนเพราะว่าวุ่นวายดราม่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยใช้เขาเป็นนอมินีเราไปทำนู่นนี่นั่น แต่ว่าการที่เราเป็นเขาเป็นนอมินีเราอ่ะมันจะต้อง อยู่ในสายตาเราตลอด จะต้องใส่หูฟังเราต้องเป็นคอยพูดให้เขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
มันยากง่ายยังไงไหมครับกับบทแบบนี้พี่อ๊อฟครับ
ผมว่าตอนเนี้ยด้วยบทอะครับ ยังไม่รู้ความยากง่ายขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือการทำหุ่น เพราะว่าพี่นุชชี่บอกว่าถ้ามึงทำไม่ได้มึงลาออกไปเลย อย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
ได้
โอเคต้องทำให้ได้แล้วก็เหมือนแบบเขาก็สัญญากับเขาไว้แล้วว่าต้องทำให้ได้ เพราะว่าเรื่องเนี้ยมันต้องโชว์เยอะต้องถอดเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยแต่พักหลังๆเราก็
เอาเรื่องเอาเรื่องต้องเอาเรื่องอยู่
ฟิตอยู่นะ เราก็เอาเรื่องอยู่นะตอนเนี้ย
ก็พยายามอยู่ครับ เพราะว่าพี่นุชชี่ว่า มึงทำงานมา10 ปีไม่มีอะไรโชว์นะ ก็ทำอะไรให้มันแบบ บิวร่างกายอะไรใหม่ๆทำให้คนเขามา
เป็น challenge เรา
สนใจสิ่งใหม่ๆในร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะของพี่กันนะครับยังไง
เอามาน้องกันครับ
ครับเรื่องความยากง่ายเหรอครับคือตอนนี้เรายังไม่รู้บทโดยลึกว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าวันที่เราไปถ่าย
บ้างของเรา ความยากง่ายครับ เออ
Teaser
teaser ตัวนี้มาใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าพี่นุชี่ก็มี feedback กลับมาว่าแบบอยากให้ดูโตขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็ต้องมาเวิร์กช็อปกันใหม่เลยด้วยเนื้อเรื่อง ทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่รู้ครับใช่
เออต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไหมเออ
เดี๋ยวแน่นอนเรากันต้องมีเรียนวาดรูปใช่ครับใช่เพราะเราต้องวาดรูปได้
เออ แล้วหุ่นอ่ะต้องโชว์ไหมไม่ต้องหรือ
หุ่น
เขามีอยู่แล้ว
โชว์ เออเขามีอยู่แล้ว
เขามีให้เห็นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
เขาได้อยู่แล้ว ใช่ใช่เขาเซ็กซี่อยู่แล้วไง
เออเขาได้อยู่แล้ว
จะไปทะเลอีกเมื่อไหร่อ่ะ
เป็นเออ
ยังไม่มีเวลาเลย
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายอยู่
ใช่
แล้วยังไงต้อง train ให้ไหม train ให้คุณเขาไหมเรื่องหุ่นคุณได้อยู่แล้ว
กันว่าเขาน่าจะต้องไป train กับเทรนเนอร์จริงๆใช่ต้อง
ต้องจริงจังอะเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวชวนกันไปกินมากกว่าครับ
จริงจัง
เอาเหรอ
ก็เลยเดี๋ยวแบบว่าจริงๆผมก็ต้องจ้างเทรนเนอร์ครับ เพราะว่าคือเราเป็นสายแบบขี้เกียจอ่ะ เป็นสายแบบท้อง่ายอ่ะเวลายกทีหนักไม่ไหวท้อแล้วก็ไปเก่งมากทำไม่ได้อะไรเงี้ยต้องเป็นคนคอย push up เรา
อืม
ครับผม
ปีนี้เราไม่ได้มีแค่ซีรีส์เนาะปีหน้าเรายังมีพีเบก้ากลับ
คอนเสิร์ต
มาแล้ว
พีเบก้าครับทุกคนฝากด้วย เพราะว่าเป็นการรวมตัวของออฟกันเตนิวคริสสิงห์
เออ
ก็
ที่แฟนๆคิดถึงด้วยเนาะ
เป็น รุ่นแรกอะเนาะใช้คำว่ารุ่นแรก gen แรก gen แรก gen แรกของค่ายเราก็เหมือนแบบว่า เอ้ยโห เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วอะเราจะทำยังไงดีให้คอนเสิร์ตเราน่าสนใจดีวะ เพราะว่าเราก็อยู่มานานแล้วคอนเสิร์ตเราก็ทำมาเยอะแล้ว
อืม
ก็วาง concept กันครับว่าเอ้ยเราควรเป็นแบบนี้นะ เราควรทำให้มันเป็นอย่างนี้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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วความยากไหมมันมีความยากไหมการ
เออมันจะ
ยากตรงที่อี6คนนี้แหละครับมันอยู่ด้วยกันมันวุ่นวาย
แค่คุยอะเนาะ
มันวุ่นวายคุณก็รู้ คุณก็รู้ว่ามันวุ่นวาย
ออฟกระซิบใครใครวุ่นวายสุดใครวุ่นวายสุด
กระซิบซิเออใครใคร
อีนิวไงคะ
อ่า
อีนิวอีเตะอีนิวอีเตะวุ่นวายสุดกัน
หรือเป็นเราบ้างหรือเปล่า
หรือเป็นเรา
ไม่แน่นะ
พี่การใครอะวุ่นวาย
พี่การคิดว่า
อ่ะสำหรับการใครวุ่นวายสุดใน6คน
สุด ใครวุ่นวายสุดใน
แต่ว่าทุกคนเขาก็มีความวุ่นวายของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันรวมๆแล้วก็คนนี้วุ่นวายคนนี้หยุดอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่
หรอ หรอ
ก็สลับกันอะเนาะ
สลับกัน เออจะได้เห็นพิเศษอะไรวะไม่เธอจะขึ้น
ความว้าวเออมันต้องเปลี่ยนมันต้องแตกต่าง
สลิงตีลังกาหรือ อะไรฉีกเสื้อ
ความว้าวมีแน่นอนครับ เนื่องจากเราคุยแล้วว่าเราจะทำปกติไม่ได้
เออ
เราจะต้องใส่อะไรที่มันเป็นความเป็นตัวเองมากๆ เข้าไปในของเรา เพราะว่า ผมว่าสิ่งหนึ่งที่พีเบก้าสำคัญมากๆเลยคือ character ของพวกเราทั้ง 6 คนมันต้องมี character ในทุกๆ คนอยู่ในคอนเสิร์ตเนี้ยก็ไม่ง่ายเหมือนกันครับ แต่ว่าหวังว่าจะทำแล้วออกมาดีแล้วทุกคนชอบ
อืม
ให้ฝากหน่อยเนาะทั้งซีรีส์ทั้งคอนเสิร์ต
โอเค ฝากซีรีส์แล้วกัน
ครับก็ฝากซีรีส์นะครับ Burnout Syndrome นะครับของปีหน้านะครับก็อยากให้ติดตามเพราะว่านี่เป็นอีกครั้งที่เราได้กลับมาร่วมงานกับพี่นุชกี้แล้วก็พี่กิติเตนนะครับก็เป็นทั้งสองคนที่เราเคยร่วมงานมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โอเค ครับผมเอาฝากพีเบก้าต่อแล้วกันเนาะพีเบก้าครับสำหรับคอนเสิร์ตพีเบก้าก็จะมีในช่วงมีนาคมปี 2025 นะครับ ก็ฝากด้วยสำหรับพวกเราทั้ง 6 คนออฟกันเตนิวคริสสิงนะครับ ก็เป็นการรวมตัวอีกครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆ เพราะว่าการรวมตัวของเรามันก็ไม่ง่ายเลยครับ เพราะว่าแต่ละคนมันก็โตแล้วเนาะมันทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการมาจอยกันครั้งนี้มันทำแบบให้พวกเราใส่ลงใส่แรงใส่สมองกันไปอย่างเต็มที่ครับฝากด้วยครับพีเบก้าครับ
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
insert ก่อน insert